ทางโรงเรียนบ้านกาเน่เนี่ยจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้กับนักเรียน และก็โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรวมไปถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมพลังจิตให้กับนักเรียนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็จิตที่เข้มแข็ง ด้วยเหตุว่าทางโรงเรียนเนี่ยเป็นชุมชนของโรงเรียนเนี่ยเป็นชุมชนที่อ่อนแอในเรื่องแล้วก็ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเยอะมาก ส่งผลทำให้นักเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่อ่อนไหวต่อเรื่องยาเสพติด ทางโรงเรียนก็เลยให้ความตระหนักและสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนรวมไปถึงผู้ปกครอง ใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจสุขภาพจิตของตัวนักเรียน ให้คุมอยู่และก็อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข
ซึ่งต้องยอมรับนะครับในเรื่องของปัญหายาเสพติดในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับเนาะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ในสภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ยังพบว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่เขาก็พัฒนารูปแบบของเขาไปจะเป็นอะไรที่แบบดูน่ารักตะมุตะมินะครับซึ่งมันก็เหมาะกับเด็กด้วยมันก็เลยทำให้เด็กสมัยนี้นะครับโดยเฉพาะเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเรียนแบบนะครับทางโรงเรียนของโรงเรียนบ้านกาเนะซึ่งดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวเนี่ยต้องดูแลนะครับแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มความใส่ใจแล้วก็สอดส่องดูแลนักเรียนนิดนึงเพราะว่าอะไรที่เข้ามาใหม่ๆที่เราดูแล้วว่าอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาแต่บางทีมันก็อาจจะแฝงเรื่องของความอันตรายที่เข้ามาด้วยนะครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้หรือว่าโครงการในครั้งนี้นะคะ มีขึ้นเพื่อประเมินความเครียดของนักเรียน รวมไปถึงสังเกตพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงระหว่างก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็หลังที่เข้าร่วมโครงการว่านักเรียนเนี่ยมีความเครียดที่ลดลงหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือความมั่นคงทางจิตใจที่เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรบ้างค่ะ ก็ในพิธีลงนาม MOU วันนี้นะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องเชิญภาคีเครือข่ายทั้ง 7 เครือข่ายเข้ามาเนี่ยเพราะว่าการที่เราจะสร้างให้นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น ไม่ใช่แค่เริ่มจากตัวคุณครูเองภายในโรงเรียน หรือว่าตัวนักเรียนเอง เพราะว่านักเรียนกับคุณครูเนี่ยจะอยู่ด้วยกันภายในโรงเรียนแค่สัปดาห์หนึ่งแค่ 5 วัน วันหนึ่งก็จะอยู่แค่ 8 ชั่วโมง ถ้าเรา ให้ความรู้หรือว่าเรา support เขาแค่ 8 ชั่วโมงเนี่ยแล้วเวลาที่เหลือใครจะเป็นคน support เราก็จำเป็นจะต้องดึงภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งรพสตหรือว่าตำรวจ หรือว่าอบตรวมไปถึงที่สำคัญเลยก็คือผู้ปกครองในบ้านของเขาเอง ให้เขาเนี่ยได้มาลงนามว่าเราทำกิจกรรมนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร อยากที่จะให้ลูกหลานของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแบบไหน มีอารมณ์ความรู้สึกแบบไหน เพื่อที่จะให้เราเนี่ยช่วยเหลือกันให้งานเนี่ยออกมาเสร็จสิ้นสมบูรณ์โดยที่มุ่งเป้าไปที่สภาพจิตใจแล้วก็อารมณ์ของนักเรียนเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ สถานศึกษาสีขาวโรงเรียนบ้านกาเนะ